ข้อที่ 6 นะคะ ข้อมูลนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม คศ 2014 เป็นดังนี้นะคะ ข้อมูลตามนี้นะคะ ข้อมูลต่อตามนี้นะคะ จากตารางข้อมูลในหลักใดเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ และข้อมูลในหลักใดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะคำตอบนะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ก็จะได้แก่ ตรงนี้นะคะ ส่วนสูงสามารถวัดค่าเป็นตัวเลขได้นะคะ กระโดดตบสูงสุด กระโดดบล็อกสูงสุด ส่วนสูงของนักกีฬาแต่ละคนนะคะ ระยะกระโดดตบสูงสุดของนักกีฬาแต่ละคน และระยะกระโดดบล็อกสูงสุดของนักกีฬาแต่ละคนนะคะ ต่อไปข้อมูลเชิงคุณภาพ ก็จะได้แก่ เบอร์เสื้อนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์เสื้อ และชื่อนามสกุลของนักกีฬาแต่ละคน